เรามื้อนี้
ฝันว่ากับแก้แหม
อืม
กับแก้ตัวใหญ่ๆอ่ะมันตายกองกันกองซ้ำภูเขานี่
โอ
เอาตี
้
กองซ้ำภูเขา
ตุ๊กแก
ตุ๊กแก
แมนตุ๊กแกตาย
กล้องซ้ำภูเขาอืม
ตาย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  แต่ว่าเจ้าของเขียนเลขไว้มี12กับ10
12กับ10
ตัวเก่า
กับแก้ว่าแม่น97บ่
บ่รู้คือกันเด้อค่ะ
กับแก่
เออ
เลขมันตายหรือจังใดแต่ว่าเลขที่เจ้าของเขียนไว้นั่นว่าจะซื้อน่ะมี
กับแก่กับแก่
ครับ
12กับ10
อืม12กับ10
เออบัดที่นี่ก็เลยว่าสิเอาเก้าใส่ก็910หยังไปจั่งซั่น
ครับ
09บ่หรือไหนตุ๊กแก่ไหมคะมันตายหรือว่าเลขตายแล้วก็บ่รู้คือกัน
อืม อืม
ค่ะ
เอาไปตำเล่ามื้อนี้
เพราะว่าบ่ได้เป็นตัวเลข
ตัวใดเกาะมาดาม
แปลเอาแปลเอาแปลจากความฝันเอา
ตัวใดเกาะ
ตุ๊กแก่มันตายไหมตายกองเลยไหม
แปลเป็นตัวใดค่ะ
ว่าแม่นศูนย์ติ
0
ศูนย์เนาะศูนย์เนาะ
097
ตายกับศูนย์
90บ่
อืม
097
097มีคนตีมา097
097 กับแก่ดิกับแก่ตาย
แม่นกับแก่ตายตายหลายอีหลีเด้
ตายกับ097 เนาะ
ตายก็ศูนย์แล้วเนาะตุย
ตุย
เออมันตุย
เออตุย เออมันตุย
ตรุย
ป๊าดมันตายคักตายแน่เถอะพะนะมีเจ้าของนั่งผู้เดียวอยู่เก้าอี้จังซี่ล่ะ
อ่า
ย่านบ่
บ่ย่านแล้วก็แนมเบิ่งโอ๊ยกับแก่มันตายไปแต่ขี้เดียดคักแท้มันตายคักตายแน่เขาเจ้าโยนมาเนาะ
อ่า
ก็โยนมาโยนมาข้างๆข่อยจังซี้
อืม
เอา
เคยฝันแบบนี้บ่มาดาม
ไปจะเอาไปรัฐบาลไทยรัฐบาลลาวก็เอาไปเด้อพี่น้องเด้อ
ว้ายเกิดมาชาตินี้ก็บ่เคยแล้ว
ฝันครั้งแรกบ่
แต่ว่าเลขเจ้าของเขียนไว้มี12กับ10
ครับ
12กับ10
แม่นค่ะ เลขที่เขียนไว้นั่นเลขที่ว่าจะซื้อ
อืม
ไอ้ฟังโขงขึ้นนี่
บ่
เอาตามเจเล่นั่นแหล้วเนาะ
แม่น แต่ว่านั่นถ้าเป็นตุ๊กแกตายนั่นเราก็ต้องตี09อยู่แล้วแม่นบ่ค่ะ
097
เออถ้าแม่นคิดในแง่หนึ่งอีกก็คือแบบ เลขเจ้าของอาจจะเข้าแล้วจั่งซี้แหม
อืม
แม่นบ่
เจ้าใต้
แสดงว่าฝันงวดนี้ให้
ตุ๊กแก เพราะว่าอั่นคนนี่บ่เห็นดอกคนที่อั่นโยนมาน่ะบ่เห็นหน้าเพิ่นเดะ
อืม
ตายโยนมาแล้วมันตายเนาะ
อืม
อืม
โยนมาโยนมาโยนมาโอ้ยกองขึ้นกองขึ้นกองโอ้ยเจ้าของก็นั่งเบิ่งอยู่สิเนาะเบิ่งเขา ฆ่ามันตายนั่น
อืม เอาตามเลขมักเจ้าของ
ตัวใดมาดามตัวใด
ค่ะ
ตัวใดเกาะ
ห้อยเลขที่เขียนไว้น่ะมี10กับ12
10 12
แม่นค่ะตุ๊กแกตายเจ้าของเลยตี90
ค่ะ10
ซ้ำนั่น
12และ 90
สามตัว สามตัวดิก็เอา
ก็มา910 912อิหยังประมาณนี้เอาตุ๊กแกมัน
เก้าหนึ่งศูนย์
910
ตายแต่ว่าเจ้าของ
เก้าหนึ่งสอง
912
เลยคิดว่าเลขเจ้าของตายแล้ว
ครับ
อืม
ตำเล่าเย้าไทยอยู่บ่คือตำเล่า
ตำลาว
ลาวนี่
ซื่อ
ยาวไทย
แหล้วค่ะ
ยาวไปไทย
ลาว
ๆตำ
น้ำก็ได้
ตำลาวเหยาวไทย
ลาวยาวไปไทยเลยนะคะ
ยาวไปไทยเลย
FC
โอ้
ฝัน
มื้อนี้
ยตายคักตายแน่
ดีปะนี่ ฝันดีปะนี่พี่น้อง
ผู้ใดจะเอาไปตำลาวก็เอาไป
ฝันดีดิฝันนี้
แต่ว่า
ป๊า
กับแก
ดติโธ่
ให้เก็บไว้ไป
เว้าก็เว้าสาธุเกิดมาชาตินี้คือสิเพิ่งเคยฝันเห็นนี่ล่ะ
ไทยน้ำเด้อ
กับแก่ตายนั่น
อีหยังเกาะ
เออ
อืม
เกิดมาศาสตร์นี่
เออ
แม่นเกิดมาชาตินี้เพิ่งเคยเห็นกับแก่ตายซ้ำ เขาเจ้าโยนมากวงซ้ำปูเขาปาดมาตายคักตายแน่เด้อมันน่ะ
อืม
มีแต่ตัวใหญ่ๆบ่
ค่ะ
โว้ยกับแก้มมีแต่ตูจังซี่แล้วคือจังเขาพาท้องมันออกจังซี่แหม
โอ้ เฮ้ยคุณชิงลูก
โว้ย
อืม
กองบักใหญ่หนึ่ง
โอ้ยพยานกับแก่เฮ้ย
กับแก่เจ้าของในความฝันก็นั่งเบิ่งเสยแล้ว
บาง
ผมว่า
คือขาตายคักตาย
คนย่านนี่กับแก่
0 ผมว่าใน097แท้ๆ
แน่แท้ บ่ค่ะ
เอาผม
อืม
อันนี้ตีบ่เป็นเด้อ
มักบ่มัก 097บ่
มาดาม
ฮะ
ตีเป็นตัวได้ค่ะ
ว่าเจ้าของตีก็90เท่าแล้วกับแก่
อ่า
กับแก่
อ่า
แม่นค่ะตุ๊กแก่
แก่
ตุ๊กแก
กับแก่เป็น
ผู้ใดตีเป็น
90
เก้า
หยังหรือมันมีสี่ขาตีศูนย์บ่หรือจังไดก็บ่รู้คือกัน
<laughs> ตายนี่เป็นศูนย์เนาะ
แต่ว่ากับแก่นี่ข้อยตีเก้าอย่างเดียว
อ่า
เอาเลขมักเจ้าของนะ
แต่ว่าเลขเจ้าของเขียนไว้นั่นว่าสิซื้อนั่น12 12กับ 10ว่าจะซื้อ
หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์
1210
คืนเนี่ย
เอา
อืม
บัดนี้ 90 เด้นี่
เขียนไว้มื้อวานนี่ไปทำบุญมา
90 เด้
พระอาจารย์เพิ่นว่า12กับ10เพิ่นว่า
อืม
พระอาจารย์เพิ่นบอกนั่น
ค่ะ
ไปทำบุญมื้อวานนี่พระอาจารย์เพิ่นเลยบอก
ว่า
12กับ
รอ
อืม
พระ
พี่น้องเดี๋ยวเขียน
10 ก็เลย
อาจารย์บอก
ให้เบิ่ง
เขียนไว้
เดี๋ยวเขียนให้เบิ่งเนาะ
12กับ10นะคะ FC
แม่นค่ะเจ้าของก็เลยเขียนใส่
ส่วน
12 10
กระดานไว้บัดกระดาษไว้บัดที่เนียนแรงมาเลยฝันจังซี่ล่ะ
อาตีเลขความฝัน
มีสดบ่หาเพิ่น
บ่มีบ่มี
แบบว่าอันนี้ไหมคะ
บ่มี
ครับผมไลฟ์สดอยู่ครับ
บ่
ทั้ง
นี่ครับ
ครับ
หาเพิ่นตีแหม
อันนี้ก็สดอยู่ครับ
เออเดี๋ยวให้ตี้ให้เพิ่นตี้
เอาตีซอยกันแม่หนู
เอา
อีหลีศาสตร์นี่หนูเพิ่งเคยฝันจังซี่ล่ะศาสตร์นี่
เอาบอกความฝันนะครับ บอกความฝันให้พี่น้องไล่สดให้เพิ่นตีเลยนี่
แต่ว่าแปลกในความฝันหนูก็นั่งอยู่จังซี่ล่ะ
ตัวใดตัวใด
อืม
นั่งเบิ่งเขาโยนมานั่นตายคักตายโยนมาโยนมาโยนมาโอ้ยกวางขึ้นปาดคือตายคักตายแน่เจ้าของมันหันไปจังซี่เนาะ
ค่ะ
ตีสามโตเป็นไรครับมาดาม
ห้วย เอาหยังใส่หรือเจ้าของ
เอาหยังเอาหยัง
ตีสามตัวบ่เป็นแล้ว
ตัวใดค่ะ
ตีได้แค่สองโตบ่ครับ
ถ้าตีนั่นตี90เจ้าของตีนั่น
ครับ
ตุ๊กแกตุ๊กแกตายเนาะ
ค่ะตาย
ครับ
ตุ๊กแกตายตุ๊กแกมีตัวใหญ่ๆพร้อม
อืม
ตุ๊กแก่เป็นเก้าตายเป็นศูนย์ค่ะบัดนี้สามตัวได้บัดนี้
เก้าโต
จักสิ
นี่ปะค่ะ
บ่มีแล้ว
เอาเลขปูเขียนให้ไปก่อนบ่
แสดงว่าเน้น
แต่ว่าเลขปู่นั่นเพิ่นบอกนั่นเพิ่นว่า12กับ10เพิ่นว่า
เพิ่นว่าเลข
ปูบอก
12 กับ
แม่น 12กับ
10
12 10กับ
10
12กับ10
12
แม่น
ไปหาปูมา
แล้วกลางคืนมาเจ้าของเลยฝันเห็นอันกับแก่ตายกองอีหลีอยู่
ไปหาปูมาแล้วก็
แม่นค่ะไปทำบุญมาค่ะ
เลยเอาเลขเพิ่นเลย
ก็เลยว่าจะซื้อเลขเพิ่นนี่ล่ะแต่ว่าเจ้าของมักหลายๆนี่
<laughs>
อืม
มักหลายนั่น12
มักหลาย 12
มักแห้งน่ะ 12เด้อ
วงกลมเลย
แม่น 12
12เลย
มักหลาย
อืม
มักหลาย 12
แม่น 12
มักที่สุดบ่
90ใส่คือเก่าเขาถึงว่า012
ชอบที่สุด
หึ
012นี่เด้สามตัวแม่
แม่น 012เจ้าของยังมักศูนย์อยู่เด้
อืม
เพราะว่าศูนย์มันกันเลขเจ็ดไว้จังซี่เนาะ
อืม
อันนี้คือฟังโค้งเด้อค่ะเนี่ย
อืม
สามตัวมีชุดเดียวนะครับเนาะ
มาดามเรนะคะ FC
อันนี้ฟังโค้งถ้าเลขไทยอยากได้เดี๋ยวก็สิให้อยู่
ชอบที่สุดจะเป็น
อันนี้เอาฟังโค้ง
โอ้
12นะคะ
เลขไทยนั่นมีในใจอยู่
เลขปู่บอก
นะ
อืม
ตัวใดครับ
10
เปิดแน่ใจครับ
เลขฝัน 90
อัน เอาต่อเลยบ่เพราะว่าเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวจังเอาไม่ก็ได้
อ๋อครับ
อันนี้เอาลาว
อันนี้ให้เล่าไปก่อน
แม่นลาว
อันนี้ให้เล่าก่อน
ครับ ไทยเสียไปไทยเอาไปได้ดินี่
ให้เล่าก่อนผู้ใดอยากเก็บไว้ไทยน้ำก็เอาไปน้ำเด้อ
ตำเล่ายาวไทย
อืม
ตำลาวยาวไทย
ตำเล่ายาวไทยเด้อพี่น้อง
เพราะเลขความฝันงามนะ
แต่ว่าคือมื้อนี้มันจ่อวันที่ 5 ไปท่านวันที่5กันเถอะเสีย
แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่น 12กับ 10ผู้ใดอยากไปอิหยังก็ไปตอนแลงตอนหยังกันนี่
โชควันที่ 5นะคะ FC
อืม
ได้เบิด แต่ว่านี่ล่ะได้เลขสองตัวมานี่แล้วก็ ว้ายเกิดมาชาตินี้ข้อยบ่เคยฝันจักเทื่อเด้อเห็นกับแก่ตายจังซี่
ขายของอีเล่
ตายกองเอเล่แล้วเขาเจ้าโยนมาโยนมาโยนมาเนาะคนที่โยนมานั่น
แต่กองนี้ กองซ้ำภูเขานี่เพิ่นว่า
เอ้า
เขาบ่เห็นหน้าเด้
อืม
เขียนยาวไทยตำลาว
ยาว
เจ้าของ
ยาวไทย
ไทย
นี่นั่งอยู่จั่งซี้
ยาวไปไทยด้วยเลย
โอ้ยตายคักตายแน่เนาะ
ตำลาวยาวไปไทยด้วยเลย
อ้าวพี่น้องก็ลองตี
ใครจะเอาไปลาว
แต่ว่า
เอาเองเนาะ
ก็เอาไปก่อน
ในความฝันนั่นเจ้าของบ่ย้านโอ้ยคือตายคักตายแน่แต่พะนะ
ผู้ใดสิเก็บไว้ไทยก็
อืม
เจ้าของก็เว้าจั่งซี้เลยเด้ในความฝันน่ะ
เอาไว้
ครับ
ยาวไปเลยก็ได้หนูว่า
ถ้าไม่ตีความฝันก็ตีเอาเด้
ตำเรา
ยาวไปไทยเลย
อตีความฝัน
ยาวไทย
ก็ได้เนาะ
ของมาดามนะครับ
แม่นตีเตียวเ
อ๋อ
เอา
ตียวเด้อค่ะฝันฝันคัก
ก็ ฝันเทีเดียวคุ้มเนาะครับเนาะทั้งลาวทั้งไทยอยู่น้ำกัน
แม่นค่ะ
เอาให้
เอาให้คุ้มเอา
เอา
คุ้มเลย
ให้คุ้มอ่ะ ฝันคักเด้
อะไรฝันคัก
ตุ๊กแก่กับแก่ตายเนาะ
อ่า
ฝันคักฝันแน่
กวางขึ้นซ้ำประตูพุ่นล่ะ
อืม
เขาโยนมาโยนมาโยนมาเนาะ
ทั้งลาวทั้งไทยจัดไปจ้ายาวๆจากมาดามเล
ทั้งลาวทั้งไทยเลยบ่นี่ ครับ
เรางวดวันที่16กันยาเด้อพี่น้องบ่ได้เขียนวันที่ให้
ครับ
เขียนให้แต่วันที่เล่ามื้อนี้
วันที่ 16
เล่าวันนี้
ไปด้วยกันได้ไหม
กันยา
อ่ะ
ถ้าแปลงบนโนดลูก
เอา นะครับ
ตับให้งามๆมันแน่ ยังขี้ลายอยู่
ลาวไทยยาวฮอด
แม่นเพิ่นบอกมานี่ล่ะค่ะ เนี่ยเพิ่นบอกมาเนี่ย บางคนก็ยังว่าสิตัวเก่าเด้
12กับ 10
อาจจะตัวเก่าก็ได้เพราะว่ามันรัดกันไว้เนาะศูนย์รัด
ครับ
อันนั้นไว้
ไทยไทยตัวใดก่อนที่มักครับ
ไทยที่มักบ่
ที่เลขมักเออแม่นที่ว่ามักมักนี่
เว้าได้เลยบ่
เว้าได้เลยครับ ครับ สี่
สี่
4
สี่
4 2
4 2
สอง สอง
สอง
แม่น
สี่สองสอง
แม่นค่ะ
4 2 2
สี่สองสอง
ห้วยบ่มีตัวนี้ในนี่บ่มีเดี๋ยวสิ
เอาเขียน เพิ่มนะ
บ่มี
เขียนเพิ่มนี่นี่
บ่มี
มาเดี๋ยว
อันนี้ต้องแยกไทยต่างหากเนี่ยไทยต่างหาก
4 2 2 นะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาล
422 แม่นบ่
แม่น
ไทย
อันนี้ผมจะยกมือ
422
เอามา
ให้เบิ่งก่อน
222 บ่
เขียนไว้ก็ได้
ตัวใดนะครับมาดาม
ฮะ
มาดาม
สี่
4 2 2
สองสอง
แม่นค่ะ
422
สี่สองสอง
แม่น
เม็ดเดียวเลยบ่ครับ
แม่นค่ะ
สู่ใต้
สู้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  422 นะครับงวดประจำวันที่ 16 นี่เด้อ
แม่นค่ะอันนี้วันที่ 16 เด้
ฮะ
วันที่16ค่ะอันนี้วัน 16กันยา
16 ครับผม
16กันยา
กันยา
สี่
ครับ4 2 2
สี่ สองสอง
แม่นกระตัดเล่นก็มี22กับ42ซ้ำนั่นจบ
โอ
ค่ะแม่น
้ครับงามงามงามเลข
ตัวเดียว
สี่สอง
เขีย
ซะมางามคักแต่
สองสี่สอง
บ่ก็เว้าเขียนไว้อันนี้ก็ฝันดีเด้
อืม
วงเล็บอันนี้นะแม่
ฝันดีคือกัน
ครับ
จ้ะ
เอา
เดี๋ยวตัว
อย่าลืมนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยมาดามนะครับ422นะครับ
ทั้งลาวทั้งไทยเด้อเทียบนี่พี่น้องเด้อ
ค่ะแม่นตัวเดียวแต่ว่าเจ้าของซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็สิมี หมุนไปหมุนมาเนาะค่ะเนาะ
อืม หมุนไปหมุนมาเลย
แม่นค่ะ มีตัวเดียว
ตัวเดียว
ที่แรกว่าสิปล่อยอันหลังวันที่ 7อยู่อัน
อืม
รัฐบาลไทยนี่ว่าสิปล่อยหลังวันที่ 7
ครับ
วันที่
ได้ยินข่าวว่ามานะ
ครับ
อยู่บ่ได้แล้วต้องปล่อยแล้ว
แม่นค่ะ บัดทีนี้เลยอ่ะ
มาจาก มาใกล้ มาจากบุรีรัมย์สุรินทร์
ความฝันนั่ง
กาฬสินธุ์
นั่งอยู่สิก็มีเป็นประมาณผู้ชายจังซี่นะโยม
ครับ
เอานี่ละ
แล้วเลขมันสิตายหรือบ่คืออยู่กับเจ้าของเนี่ย
เม็ดเดียว
เนาะ หรือเลขมันจะตายแล้วจังซี่นะ
ครับ
อ่ะ
เอา
ทั้งไทยทั้งลาว
ทั้งไทยทั้งลาว
แม่นค่ะ
ทั้งไทย
ผสมผสานกันเลย
422 16 กันยานั่น
422
แม่น
ไปตัดนำเด้อ
อันนี้ 16 กันยานี่ 16 กันยา
ครับ
422
ตัวเดียว แต่ว่าเฮาก็ไปหมุนเอา ผู้ใดมักเนาะ
422 16 กันยา
กับ 22 แค่นั้นแหละไปตัดอ่ะ
ครับ
422 กับ 22 ผู้ใดมักจัดไปครับผม
แป๊บนึงให้
จากมาดามเรย์ครับ
มาดามย้ำตัวเลขก็ดูมาดามตัวเลขก่อน
อันนี้ 16 กันยา 422
ค่ะ
ครับ
อันนี้ฝั่งโขง
ครับ
เออ ฝั่งโขงที่เพิ่นบอกมานี่เฮาบ่รู้คือกันเนาะ เว้าถึงว่าเนาะ
ฝั่งโขงกันเนาะ
แม่นค่ะ
หรือว่าจะเก็บไปไทยนำก็ได้เนาะ
ค่ะ อันนี้พระอาจารย์เพิ่นบอกมา เฮาก็บ่รู้คือกัน
เลขพระอาจารย์นี่เก็บไปเที่ยวไอ้ฝั่งไทย
แม่นค่ะ